สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแพรวในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ
เรื่องคำที่ประสมสระอิมีตัวสะกด ก่อนอื่นเรามาเล่นทายคำกันเถอะก่อนนะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นคือคำว่าอะไรนะเฉลยก็คือคำว่ากินค่ะ ไปดูที่ภาพต่อไปเลยนะคะเฉลยก็คือคำว่าคิดค่ะ ไปดูที่ภาพต่อไปเลยค่ะเฉลยก็คือคำว่าลิงค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ สระที่เด็กๆเห็น เด็กๆรู้ไหมคะว่ามันคือสระอะไรเอ่ยถูกต้องแล้วค่ะ สระที่เด็กๆเห็นคือสระอิ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำที่ประสมสระอิมีตัวสะกดกันนะคะ ก่อนอื่นเราไปรู้วิธีการเขียนสระอิกันก่อนนะคะ สระอิออกเสียงอิ แต่เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าสระอินั้นมีเสียงสั้นหรือเสียงยาวถูกต้องแล้วค่ะ สระอิมีเสียงสั้น จะเขียนไว้บนพยัญชนะต้น ฝึกอ่านสะกดคำ กิน สะกดว่า กอ อิ นอ กิน คิด สะกดว่า คอ อิ ดอ คิด ลิง สะกดว่า ลอ อิ งอ ลิง สิบ สะกดว่า สอ อิ บอ สิบ ยิง สะกดว่า ยอ อิ งอ ยิง จิน สะกดว่า จอ อิ นอ จิน ผิว สะกดว่า ผอ อิ วอ ผิว สิว สะกดว่า สอ อิ วอ สิว หิน สะกดว่า หอ อิ นอ หิน กิจกรรมชวนกันคิด ในวันนี้เราจะมาช่วยพี่ช้างหาเพื่อนๆว่าเพื่อนพี่ช้างอยู่ไหน โดยเด็กๆต้องเดินผ่านคำที่ประสมสระอิมีตัวสะกดเท่านั้นนะคะ และเด็กๆต้องระวังระเบิดด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปช่วยพี่ช้างหาเพื่อนกันค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือคำว่า ปิด ปิด สะกดว่า ปอ อิ ดอ ปิด คำต่อมาค่ะ คือคำว่าอะไรคะคำต่อมาคือคำว่า ดิว ดิว สะกดว่า ดอ อิ วอ ดิว เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ คำต่อมาที่พี่ช้างต้องเดินไป คือคำว่าอะไรคะคือคำว่า ผิด ผิด สะกดว่า ผอ อิ ดอ ผิด คำต่อมาที่พี่ช้างต้องเดิน คือคำว่า หิว หิว สะกดว่า หอ อิ วอ หิว คำต่อไปที่พี่ช้างต้องเดินไป คือคำว่าอะไรคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ คือคำว่า บิด บิด สะกดว่า บอ อิ ดอ บิด เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ พี่ช้างใกล้จะเจอเพื่อนแล้วนะคะ คำต่อมาคือคำว่าอะไรคะเด็กๆ คือคำว่า พิมพ์ พิมพ์ สะกดว่า พอ อิ มอ พิมพ์ คำสุดท้ายที่พี่ช้างต้องเดินไป คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ คือคำว่ากิน กิน สะกดว่า กอ อิ นอ กิน เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ในที่สุดพี่ช้างก็ได้เจอเพื่อนๆแล้วนะคะ คำน่าอ่านในวันนี้ที่ให้เด็กๆเอากลับไปอ่านทบทวน มีคำว่า ปิด ดิว ผิด หิว บิด พิมพ์ กิน ดิน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ คำที่ประสมสระอิมีตัวสะกดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ว่าสระอิมีเสียงสั้นหรือเสียงยาว และตำแหน่งของสระอิวางไว้ตรงไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สระอิมีเสียงสั้น จะเขียนไว้บนพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมนำคำกลับไปอ่านทบทวนนะคะ สำหรับวันนี้ ครูแพรวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ